สวัสดีครับ อยู่กับน้องกาฟิวนะครับเสรีไทยรถสวยนี่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับใครแบบสนใจรถตัวไหนนะครับ อยากได้รถตัวไหนรถตอนเดียวนะครับ สอบถามได้นะครับ ไม่ได้มีแค่ตอนเดียวนะครับ แต่ว่าวันนี้น้องฟิวพามาชมในส่วนของ คลังรถตอนเดียวนะครับ นี่ สนใจคันไหนชอบคันไหนนะครับ หรือตัวที่รีวิวน้องฟิวรีวิวไปไม่มีนะครับคอมเมนต์หรือว่าทักเข้ามานะครับ น้องฟิวมีทุกแบบทุกรูปแบบนะครับ มีทุกรุ่นมีทุกยี่ห้อสนใจคันไหนนะครับ ติดต่อทางช่องทาง065นะครับ7400689นะครับ หรือว่าทาง ID นะครับ ka_fiw1 นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ มีรถทุกรูปแบบเลยนะครับ นี่อยู่กับสาขาสนามบินสุราษฎร์ธานีนะครับ เดี๋ยวพาไปชมรถกันนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับนี่มีให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวโฟวินนะครับ ตอนเดียวตู้ทึบตอนเดียวคอกรั้วพอลอยนะครับ มีทุกรูปแบบเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นรถเก๋งนะครับ รถกระบะเข็บกระบะสี่ประตูนะครับ ก็มีให้เลือกชมกันนะครับ นี่ สุราษฎร์เรามี 2 สาขานะครับ ตอนเดียวโฟวินนะครับ ก็สีเทาเรนโบว์นะครับอีซูดีแม็กนะครับ สีขาวก็มีนะครับ ปี 22 ปี 23 ราคาเริ่มต้นเพียง 549,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่หรือว่าจะเป็น D-Max 4 ประตูยกสูงออโต้นะครับบันไดด้านข้างนะครับกันชนท้ายไฟโปรเจคเตอร์ตัว L นะครับ ตัวนี้ตัว 4 ประตูยกสูงโคตรสวยตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่านะครับ เกียร์ออโต้ด้วยคือสวยมากๆใครที่ได้ไปนะครับ หรือว่าจะเป็นกระบะรีโวแคปก็ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 6,000 กว่าเท่านั้นนะครับ ประวัติดีฟรีดาวน์ทุกคันเลยนะครับ นี่ผ่อนประมาณ 5-6,000 เท่านั้นนะครับเคยแบบชื่นชอบคันไหนนะครับ นี่อย่างเจ้าตัวนี้ปี 2018 ราคาเพียง 369,000 บาท 2.4 นะครับ เปิดแคปได้นะครับ อีซูดีแม็กแต่งหล่อแต่งเท่แต่งซิ่งก็มีนะครับ ราคา 369 ปี 17 ไมล์ 70,000 นะครับ นี่สวยมาก ๆ เลยนะครับล้อแม็กเวลเลยนะครับนี่รถเก๋งตรงนี้ก็มีนะครับนี่โตโยต้าอันติสนะครับนิสสันมาร์ชนะครับผมหรือว่าจะเป็นมาสด้าก็มีนะครับ อาจจะพาไม่ชม พาชมไม่หมดนะครับ เพราะยังหลายสาขานะครับ ก็ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยากดูรถตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ นี่ ตอนเดียวโฟวินนะครับ สี บรอนซ์เงินนะครับโตโยต้ารีโวปี 21 นะครับ ไมล์ 18,000ราคา 579,000 บาทนะครับ คือครบจบในราคานี้นะครับ ไม่ได้บวก ของแต่งเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ นี่ของปรุงแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กนะครับ ซุ้มล้อนะครับ ยางใหม่ บันไดด้านข้างนะครับกันชนท้ายคิ้วกันสาดนะครับ ก็มีครบหมดนะครับ จบในราคานี้ราคาเดียวเลยนะครับโฉมหน้าหมูป่าเลยนะครับ ปี 18 ก็มีนะครับนี่ ปรุงแต่งของใหม่ทุกคันนะครับ แล้วลงทะเบียนลงเล่มพร้อมทุกคันนะครับ ตอนเดียวตู้ทึบก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 339,000 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับสำหรับลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะครับ มีตั้งแต่ปี 2017 จนถึงปี 2023 เลยนะครับ นี่อย่างคันข้างหน้าน้องฟิวนี่นี่นี่ชี้อยู่ รีโวปี 23 ไมล์ 50,000 ราคา 459,000 บาท 2.4 Entry ได้ชมหน้าหมูป่านะครับ ตู้ความสูง2เมตร10หรือ2เมตร10นั่นแหละจดทะเบียนลงเล่มพร้อมนะครับ ตู้ใหม่ นี่ยางได้ยางใหม่ทุกเส้นนะครับ คิ้วกันสาดนะครับ ล้อหลังเป็นล้อกระทะบรรทุกนะครับ เป็นยาง XCD2 นะครับ ตัว Z Edition สวยมากนะครับ ตู้ความสูง2เมตร10นะครับปรุงแต่งเหล็กค้ำหลบป้ายทุกคันนะครับ ตู้ข้างในเป็นไม้กระดานอัดนะครับ นี่ หรือว่าจะเป็นคันด้านหน้านะครับ ปรุงแต่งล้อแม็ก ปรุงแต่งล้อแม็กทั้ง4เลยนะครับ นี่สวยมากๆเลยนะครับ ชอบคันไหน ชื่นชอบคันไหน ถูกใจคันไหน คอมเมนต์คุยเข้ามา ทักเข้ามา โทรเข้ามานะครับ รถตู้แห้งก็มีนะครับ นี่ ตู้แห้งนะครับ ของ Isuzu D-Max ตัวนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นรถตู้เย็นนี่ ตู้เย็นก็มีนะครับ ตู้ MPC นะครับ ติดลบได้ถึง 25 องศาเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นคอกรั้วพอลอยนะครับ ที่อยู่ตรงนู้นเลยนะครับ นี่ ชอบกันไหนสนใจกันไหนติดต่อสอบถามได้นะครับ นี่โตโยต้าอันติสนะครับมาสด้าสีแดงนะครับดุๆแบบนี้เลยก็มีนะครับ ราคา 300,000 กว่าเท่านั้นนะครับ หรือว่าจะเป็นตรงนู้นเป็นศูนย์บริการของเรานะครับ นี่ Civic นะครับ รถตู้หน้ายาวนะครับ รถตู้เย็นมีครบจบเลยนะครับ ใครสนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 065 นะครับ 740 0689 นะครับ หรือแอดไลน์ ka_fiw1 นะครับ นี่ผ่านมาเส้นทางนี้ก็ติดต่อได้นะครับ มีไฟแนนซ์เซ็นเอกสารฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับ บ๊ายบาย